สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการดีๆ เมนูเด็ดๆ กับ foodtravel.tv ค่ะ วันนี้นะคะ เรามีเมนูที่เด็กๆทุกท่านนะคะ ชื่นชอบอย่างแน่นอนนะคะสำหรับไข่พะโล้หมู3ชั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนผสมกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ ผสมอย่างแรกนะคะ หมู3ชั้นค่ะ ไข่ต้ม5ฟองค่ะ รากผักชี เกลือ น้ำตาลทราย ซอสถั่วเหลืองซีอิ๊วดำ ผงพะโล้ กระเทียมค่ะ โป๊ยกั๊ก พริกไทยดำ อบเชยค่ะ มาถึงขั้นตอนสำคัญนะคะ ในการลงมือทำค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะใส่หมู3ชั้นลงไปในน้ำที่ต้มเดือดแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ เพราะว่าน้ำร้อนมากอาจจะกระเด็นใส่ได้นะคะ เปิดไฟแรงนะคะ ตามด้วยอบเชยค่ะ พริกไทยดำค่ะ โป๊ยกั๊กค่ะ กระเทียมค่ะ กระเทียมนี้เป็นกระเทียมใหญ่นะคะ ท่านผู้ชมจะต้องทุบก่อนที่จะใส่ลงไปด้วยนะคะ ผงพะโล้ค่ะ เดี๋ยวเราจะคนให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเราจะปิดฝาต้มทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือรากผักชีค่ะสำหรับรากผักชีต้องทุบก่อนนะคะ วันนี้เราใส่สัก3รากนะคะ เพื่อที่จะเอากลิ่นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะปิดฝาทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วค่อยจะมาปรุงรสกันนะคะ ตอนนี้ครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกัน เราก็จะใส่เกลือนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ซีอิ๊วดำค่ะ และลำดับสุดท้ายนะคะคือซอสถั่วเหลืองค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ สำหรับซีอิ๊วดำนะคะจะสีอยากได้สีเข้มกว่านี้หรือว่าสีอ่อนกว่านี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะคะตามใจชอบนะคะสำหรับการใส่ซีอิ๊วดำแต่เราจะไม่ปรุงให้รสเค็มเกินไปหรือหวานเกินไปนะคะสำหรับพะโล้นะคะ ทิ้งไว้ให้เดือดสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะมาใส่ไข่ต้มกันค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือการใส่ไข่ต้มค่ะ สำหรับไข่ต้มนะคะ คุณผู้ชมอาจจะคิดว่าเอ๊ะต้มยังไงเนี่ยมันถึงไม่ติดเปลือกแบบนี้นะคะสำหรับการต้มไข่นะคะเราจะไม่ใช้ไข่ที่มันเย็นนะคะไม่งั้นไข่ก็จะติดเปลือกได้นะคะรวมถึงคุณผู้ชมจะต้องใส่เกลือนะคะระหว่างการที่ต้มไข่นะคะใส่เกลือสัก1ช้อนชาก็ได้ค่ะลงไปในน้ำที่ต้มไข่นะคะสัก10นาทีค่ะไข่ของท่านผู้ชมก็จะออกมาสวยงามแบบนี้ค่ะ ปิดฝาไว้สัก10นาทีนะคะเดี๋ยวเราจะรอให้ไข่สีเข้มขึ้นกว่านี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูไข่พะโล้หมูสามชั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะตักเสิร์ฟกันเลย เมนูนี้ค่อนข้างจะทำง่ายนะคะคุณผู้ชมสามารถทำแล้วก็ ตั้งเตาทิ้งไว้นะคะตุ๋นไปเรื่อยๆสัก1ชั่วโมงก็ได้นะคะถ้าต้องการที่สามชั้นนี่เปื่อยมากนะคะก็ประมาณ1ชั่วโมงค่ะ แต่ถ้าใจร้อนรอไม่ไหวจริงๆครึ่งชั่วโมงก็ได้แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะสำหรับเมนูอื่นนะคะเรายังมีอีกเยอะเลยนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกไปได้ที่ www.foodtravel.tv นะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนมอาหารฝรั่งหรือว่าอาหารไทยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะตกแต่ง ด้วยใบผักชีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะไข่พะโล้หมูสามชั้นค่ะ